งานก่อสร้างรถไฟทางคู่ในย่านสถานีชุมทางหนองปลาดุกกันต่อครับ ตรงนี้นะครับเรียงหมอนมาจนถึงเกือบสุดชานชาลาแล้วฮะ นี่ครับตำแหน่งที่ผมยืนเป็นสุดปลายชานชาลาพอดี และ มองไปตรงนี้นะครับก็จะเห็น รถบำรุงทางคันสีเขียวขาวจอดอยู่ ซึ่ง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุด เชื่อมต่อกับ ราง ที่วางไว้หมดแล้วครับ ถ้าวางรางไปจนถึง รถบำรุงทางคันสีเขียวนะครับ ทางประธานทางคู่ เส้นนี้นะครับก็ จะเสร็จ ยาวตั้งแต่นครปฐมไปจนถึง โพธารามเลยครับ ขาดช่วงอยู่แค่ตรงนี้ครับทางประธาน แต่ก็ต้องวางรางเพิ่มอีกหนึ่งทางนะครับตรงที่เป็นช่องว่างอยู่ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะวางราง ที่ผมยืนอยู่บนกองหินนี้ให้เสร็จก่อนครับ ตอนนี้เพิ่งจะวางหมอนเสร็จนะครับแล้วก็ งานก็กำลังตั้งระดับนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด ปูเศษฝุ่นออก